ทำได้ไหมลูกนะข้อที่4นะข้อนี้ข้อสอบคลาสสิกออกบ่อยๆโอเคไหมครับหา A B C นะเป็น จำนวนจำนวนแล้วค่าของ 2a ลบ2ลบ bc มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ครับวันนี้ทำได้ไหม
thegurufirst ครูเฟิร์สเองครับ
ข้อนี้วิธีการทำนะครับนะเราก็ใช้วิธีนี้ลูกนะทำเป็นจำนวนคละซะ ก็คือ73ส่วนด้วย19เนี่ยครูทำเป็นจำนวนคละคิดไม่ออกตั้งทดข้างนอกเลย19หาร73นะ19ตรงนี้เป็นเลข3ใช่ไหมครูเดาตรงนี้ก็3หารได้3 9 27ทด2 3 1 3บวก2เป็น5โอเคไหมเวลายืมมาก็เป็น6เป็น13ตรงนี้เป็น6เป็น16นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเขียนเป็น3 3 3เศษ16ส่วนด้วย19นะครับ16ส่วนด้วย19ครับ แต่แล้วนะเราก็แยกมาตรงนี้กลายเป็น3บวก16ส่วนด้วย19คราวนี้ถ้าเรากลับตรงนี้เราก็สามารถกลับเป็น3บวก1ส่วน19ส่วนด้วย16ได้ เพราะว่า1ส่วนด้วย19ส่วนด้วย16เนี่ยมันเท่ากับ1หารด้วย19ส่วนด้วย16เราก็กลับเศษเป็นส่วนก็เป็น16ส่วน19ได้เพราะฉะนั้นพูดง่ายคือ16ส่วน19สามารถเขียนเป็น1เศษ19ส่วน16ได้ เพราะจากตรงนี้กูว่าทำต่อก็จะเท่ากับ3บวกกับ1ส่วน16 1 16เศษ3ส่วนด้วย16กูก็เขียนเป็น3บวก1ส่วนด้วย1บวก3ส่วนด้วย16แล้วกูก็แยกมาอีกทีหนึ่งกลายเป็น3บวก1ส่วน1บวก1ส่วน16ส่วน3นะเสร็จแล้วมาถึงตรงนี้ครูก็แยกเป็น3บวก1นะครับ3บวก1นะ3บวก1นะ ส่วนด้วย1บวก16ส่วน13ใช่ไหมก็เป็น1ส่วนด้วย16ส่วน13ก็3 5 15 5เศษ1ส่วน3หรือเท่ากับ3บวก1ส่วนด้วย1บวก1ส่วนด้วย5บวก1ส่วน3โอเคไหมซึ่งจะต้องเท่ากับนะโจทย์ก็หมายเทียบว่าคือ3บวก1ส่วนด้วย a บวก1ส่วนด้วย b บวก1ส่วนด้วย c แสดงว่า a เนี่ยคือ1นะพอครูไปแทนโจทย์ให้หาว่านะโจทย์ตรงนี้ผมเขียนนี้นะ 2a ลบ bc เป็นเท่าไหร่ 2a มันคือเท่าไหร่นะลูก a ตรงกับนี้ a คือ1ลบ b b คือเลข5คูณ5นะ5 c คือเลขอะไรลูกคือเลข3นะก็เป็น ลบ15นะเลขน้อยลบเลขมากลบเลขกันปกติเลย13แต่เลขมันจะติดลบนะข้อนี้ตอบลบ13โอเคไหมตอบลบ13โอเค
thegurufirst ครูเฟิร์สเองครับ